สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องลุงเสือป้าสา ชาแนล นะคะ แล้วก็ฝากช่องพระนุด้วยนะคะ ลุงเสือสิไปแล้ว ยามมองนะคะ เอฟ ซี ใส่ตะข่ายไว้นะคะ <laughs> มันย่างอยู่บ่เศร้าเพราะมันบ่หนาวแล้ว
บ้านนั้น เปิดพัดลม
อืม
มันสิบ่ช็อตตายบ่
<laughs> ดุแท้
น้ำไก่โอ้ย
ใช้ไก่นะมาปิ้งดู มาให้ปิ้งแน่ไก่นั่น ใช้ไก่ นะ ใช้ไก่เด้ ทางบ่ได้ย่างได้เพิ่นก็ได้มองได้หกมนเขาอยู่หั่นแหล้ว ไปขึ้นรถ ขึ้นรถ
ตำตำ
<laughs> กาแต่แนม เย็น
ยามมื้อแลงลมยามมื้อเช้าเย็นบัด
โอ้ยลมพัดมาว่านี่โหดว่าใบไม้เต็ม แกะได้ก็บ่อยากเสา
เอามันไป
คนขยัน
มันก็อยากไปจั่งซั้น
เออบริย่างได้นำทางมองมันเป็นนั่นแวะเขาโลด
ไป
หม้องใดรก
เด้อเพิ่น
เอาเอาเอา
ไป เป็นบ่จั่งใดก็ให้
ต่อไม้เด้อ มันไปหาหยังอยู่หั่น
หัวหอย ไป
ออกมา
มันตัดเด้อหนามมัน
ไปเต็กละ
เอา
นั่นนั่น
มีหนามเด้อปวดเสียน
<laughs> สิไปเอาดอกไม้บ่
ต้นนั้นตัวเป็นบุกออกไป
<laughs> เห็นดอกไม้เหร
บุกรถยานจะล่มไตมันเหรอ
เอาไปหยังดอกอันน้ำหนัง
<laughs> ดอกไม้คือต้นนั้นมองมันอยู่ทางนอกก็บ่ได้เอาได้ หมุนมาเอาข้างในพี่แล้ว เย็น เหยียบกระเบื้องแห้งเย็น
ไฟนะ
จะได้ทิ้งมาเห็นหยังไฟก็ได้ ก็พอสิอุ่น
เออไปกุละ ไปโลดสุดลงทงถูก <laughs> แต่มันมีม้าหน่อยแล่นน้ำม้าหน่อยเดี๋ยวก่อน
อืม เห็นมาเอมายังแรง
อืม
เอานี่
คนต้องต้องนั่นเนี่ย
ขนมนี่
คือเกี่ยวขนม หอหน้าจะนุ่งถึงหน้าเขาย่อย ไปเรื่อย
แต่ข้าวพระนุก็ไปจังซั่นแหล้วบ่มีหมู่เด้ เอานี่
กินว่ากินขนมผิด ขนมแข็ง
เอา ลีลาไปเด้อเพิ่นน่ะ เอานี่ เอาบ่
ตกปากอีหยังอีก
ไม่แหลมกันได้เนาะ
อากาศดี
บอกให้คนละบ้าน เป็นหิน
แม่นบ่
บ้านบะบ่หรือบ้านหินบ่
บ้านหิน เสียงทางนี้เหอหิน
บุญห้ายังกระจอกกระจันอุบาท เดือนสี่จัง
หาเงินสายสิพันเนาะ
อันเดือนสี่จังเป็นกับใครแหน่ อันนี้เหรอโอ้ย
พอแทงออกหลายๆได้บาทนี้เงินละสี่ร้อยพุ่น
เออ สี่ร้อยยังมาสอยดาวอีกร้อยนึงเป็นห้าร้อย
นั่นแหละ
ก็รวมทั้งสอยดาวหั่นเลย
เรารวมทั้งซอยดาวนั่นละ มันบ่มีน้ำมันเด็กกิน อันนั้นก็สามร้อยนั่นละ
อืม มันมีแต่ตัวใบมันเป็น
สี่ร้อย
พี่มากินขนมพี่ยังวะ
กินมะขามหวาน เห็นมะขามหวาน
พี่
เฮ้อเฮ้อเฮ้อกินมะขามหวาน ไป
หวานหวานหวาน
นั่งลง
บ่นั่งบ่เป็น
เออนั่นแหละมานั่ง
จะโตมานั่งบ่
อืม
เอามานั่งเอามานั่ง
จุจะจุจะอยู่หั่นแหละหาแต่หมองไปล่ะ นั่งจักนาทีดู
บ่ทันได้พอหน้าที่ซ้ำ
นั่น
ฮะ
เออ
ฟ้าเย็นแต่อันแผ่นอันนี้ก็ได้
นั่งลง นั่งลง
นั่งบ่เป็น เตรียมหาหมองไป
ขนมหมกกล้วย เออไป เออ
ดุไปคือพญายเล่เลย
บัดใหญ่มาดูบ่บัดนี้
บ่ <laughs> เออเที่ยงก็บ่ได้ออกจากห้องแล้ว
เอิ้นเส ย เออ
ดูคือเก่า
เห็นบ่ เอาบักอมก็ได้
ขยันปานใดตั้งแต่น้อย
ใส่เบ็ดใส่ก้างพุ่น
อืม
เพิ่นมาอั่นคืนนำกันอีหลีบ่อีต้อยกับบักทับ
ก็สิอีหลีตัว
ได้ยินแต่ข่าวตัว
มีแต่คนเว้า
ก็บ่รู้เลยข้อยก็ สิกินมากคือบ่เห็นว่าจั่งใดเนาะ
หน่อยเราก็สิไปเว้า
เราก็เว้าอยู่ว่ามัน อันนี้ก็ให้มันเอาโลดแล้วว่า
อืม
แต่แต่
ไปห้ามเขาได้
คันรับคันรับได้นะ
บ่รับได้จะได้ได้ยินยายว่าบักต่ำเที่ยวไปหา
เอาไปกินปีใหม่สู่ดอกเจ้าก็ได้ เอาเอาไปอยู่ไสทำบ่ไปอยู่นำเพิ่น
ลุงเล่ตัวแหงไปเฮือนพญาคำ
ก็สิอยู่เฮือนพญาค่ำแหละ
แม่นบ่ หรือว่ามาอยู่เฮือนที่กินนี่
มาอยู่นำพี่พินบ่ได้ดอก
บ่มันบ่กล้ามาดอก มันต้องอยู่เฮือน พ่อ
เพราะว่าแต่กี้ก็ ได้หนี้ก็ย้อนปู่ตัว ว่าผัวตีได้ยินยายว่า
ว่าเขาก็สิตีตัวมันเล่นคักเล่นแน่
เออ แนวอีต้อย
เล่นบ่มีเว้นมีว่าง
<coughs> บ่อยู่ซื่อๆเนาะพอบอกพอแล้ว
อิหยัง รถแห่คันนี้จนถูกยึดเนาะก็
เออ
ว่าเอาไปเงินมาเล่น เขาก็สิเกิดง่ายเขาก็สิตี
เออ ติดคุกก็ติดแล้วติ ยังบ่เข็ดบ่หลาบอยู่
โอ้ยไปก่อน
ปกติแล้วยังบ่หลาบบ่จืออยู่เขาก็บ่เอา
หมอลงน้ำเด้
ไปแล้วลุงเสือ หนาวขนาดนี้ไปลงน้ำแต่เช้า <laughs> พยายามมองนะคะ ลุงเสือใส่ตะข่าย พยายามเมื่อวานไม่ได้นะ เมื่อวานได้ปลาสองตัวนะคะ ได้ปลาสองตัวมาปิ้งนะคะ <laughs> แลนน้ำลานแล้วเพิ่นนะ <laughs> กำลังดื้อนะ เอฟ ซี เจ็ดแปดเดือนนะกำลังเดินเป็นนะคะ ไปไม่หยุดนะ โอ้วันนี้เย็นมาก เอฟ ซี นะคะ แต่ว่านี่แดดกำลังออกแล้วนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ อุ้ย เย็นเมื่อวานนี้โอ้ลมนะคะ เอฟ ซี เมื่อวานนี้ลมแรงมากนะคะ <coughs> นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นแล้ว นะแดดออกอากาศก็จะอุ่นขึ้นนะคะ เดี๋ยวรอดูปลาลุงเสือนะคะ ก็ว่าจะ แกงอ่อมขี้เหล็กนะคะ อ่อมขี้เหล็กใส่หมูสามชั้นนะ เพราะว่าป้าสาก็ แช่ข้าวไว้แล้วนะคะ ก็แช่ข้าวแล้วก็ใส่น้ำยานางนะคะ เหมือนกันเนาะคล้ายๆ <coughs> คล้ายๆกับแกงหน่อไม้นะคะ ต้องมีน้ำยานางด้วยนะคะ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ เอฟ ซี นะคะ แดดออกนะคะ อากาศก็จะอุ่นขึ้นนะคะ <coughs> เมื่อคืนก็พลทหาร ก็โทรหาแม่นะคะ เอฟ ซี เพราะว่าช่วงนี้ฝึกจบแล้วนะคะ ก็โทรศัพท์ครูฝึกก็คืนให้แล้วนะคะ ได้ถือตลอดเวลานะคะ แต่ ได้ถือตลอดเวลาแต่ก็โทรได้เป็นเวลาเหมือนเดิมนะคะ ไม่ใช่ว่าจะโทรตอนไหนก็ได้นะคะ เขาก็มีเวลาให้นะคะ ก็เป็น ทักแชททักอะไรมาก็ได้อยู่นิดๆหน่อยๆนะคะ แต่เวลาโทรก็คงจะเป็นช่วงกลางคืนเหมือนเดิมนะคะ เมื่อคืนสองทุ่มนะคะ โทรมา ก็ช่วงนี้ซ้อมหนักนะคะ ซ้อมสวนสนามนะคะ เพราะว่าบิ๊กเขาถูกคัดเลือก อ่าให้ สวนสนามนะคะ ก็วันที่สิบแปดนี้ก็จะ เดินจริงนะคะ ช่วงนี้ก็ต้องฝึกหนักหน่อยนะคะ ฝึกทั้งวันนะคะ เมื่อวานนะก็เหนื่อยนะคะ เหนื่อย เพราะว่ามันแดดนะ อยู่ สระบุรีอากาศ ร้อนนะคะ เอฟ ซี แต่อยู่บ้านเราหนาวนะคะ เพราะว่าซ้อมสวนสนามนี่ต้องซ้อมอยู่กลาง กลางแดดเลยนะคะ เพราะว่ามันเป็นลานของเขานะคะ มันก็จะไม่มีร่มเนาะเป็นแดดลานปูนนะคะ ช่วงนี้ซ้อมหนักหน่อยนะ เพราะว่าใกล้วันจริงแล้วนะคะ ก็ได้แต่ส่งกำลังใจให้ลูกนะคะ แม่ก็บอกให้สู้ๆนะคะ อดเอานะคะ เดี๋ยว ซ้อมเดินสนามเสร็จแล้วก็คงจะไม่มีอะไรแล้วเนาะ ขึ้นกองร้อยก็สบายแล้วนะคะ ค่ะบิ๊กก็บอกสู้ได้นะคะ ก็จะสู้ๆนะคะ จนกว่า ภารกิจจะสำเร็จนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ลูกตลอดนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงเสือป้าสา ชาแนลนะคะ แล้วก็ฝากช่องพระนุด้วยนะคะ ฝากช่วยดูคลิปให้จบไม่กดข้ามด่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ